ครับผมวันนี้ครับผมต่อไปเราก็มาดูขั้นตอนและวิธีการทำกระจกหน้ากระจกหลังนะครับผม เรานำแผ่นอะคริลิกหนึ่งมิลนะครับผม ที่ไว้สำหรับทำกระจกหน้ากระจกหลังก็อยู่ประมาณนี้ครับผม ต่อไปเราก็นำมาลนไฟให้ร้อนครับผมทั้งสองฝั่งลนที่ซ้ายที่ขวาที่ซ้ายที่ขวาจนแผ่นอะคริลิกอ่อนนะครับผม รอจนแผ่นอะคริลิกอ่อนได้ที่ จากนั้นเราก็มาวางไว้ที่บล็อกตัวผู้แล้วเอาบล็อกตัวเมียกดนะครับผม บล็อกตัวผู้และบล็อกตัวเมียของเราจะมีช่องว่างและห่างสองข้างอยู่ที่ประมาณหนึ่งมิลนะครับผมเท่ากับความหนาของแผ่นอะคริลิกเรานะครับผม ถ้าห่างมากกว่านั้นก็ทำให้ขอบสันของไอ้ กระจกเรามันจะไม่ตั้งเป็นสันครับผมถ้าแน่นมากเกินไปเราก็จะกดลงไม่แน่นสนิทครับผม อันนี้แผ่นอะคริลิกเราก็เริ่มอ่อนแล้วครับเราก็เช็คดูว่าอ่อนได้ที่ยังที่ปุ๊บเราก็นำแผ่นอะคริลิกมาวาง แล้วก็นำบล็อก ตัวเมียกดทับอีกทีครับผม นี่ครับผม แล้วก็หมุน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 หน่อยหนึ่งให้พื้นข้างหลังมันเรียบ จากนั้นก็เราก็มาเข้าเครื่องดันนูนของเราที่เราทำเอาไว้นะครับผม การทำนูนนี่ก็ทำให้ไม่ไอ้พลาสติกไอ้ตรงกลางนูนขึ้นมาครับผมเวลาเลี่ยมน้ำยาเสร็จตัวปุ๊บมันจะไม่ เครื่องดันนูน มันก็มาทำจากไอ้ปั๊ม ของไอ้ ปั๊มแอร์นะครับ ปั๊มออกซิเจนให้ปลาครับผม เนี่ยเราปล่อยให้มันนูนปล่อยให้ลมดันให้นูนโค้งครับผม จากนั้นเราก็มาเตรียมแผ่นด้านหลังต่อไปครับผม นี่ครับผม ทิ้งไว้สักพักครับผม เนี่ยครับผมกระจกเรา นะครับกระจกมันจะมีความนูนความโค้งของมันอยู่นี่ครับผม แต่เวลาเลี่ยมปุ๊บมันจะไม่เกิดการยุบตัวครับผม นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูวิธีการกระจกกระจกด้านหลังด้านหลังก็คือที่ว่าผม mark จุดเอาไว้นะครับผม คือ mark จุดนี้ก็จุดนี้ครับผม นี่ครับผมจุดนี้ผมก็สามารถคว่ำหน้าแล้วกลับด้านนี้มาครับผมเพื่อมาลุ้นด้านหลังอีกทีหนึ่ง เพื่อไม่ให้เกิดการหลงครับผม ถ้างั้นมันหลง งานบางงานเหลี่ยมไม่เท่ากัน บอกเปิดบล็อกไม่เท่ากันมันก็อาจจะทำให้หลงได้ครับ ขั้นตอนการลนก็เหมือนกันครับลนพลิกซ้ายพลิกขวาพลิกซ้ายพลิกขวาไปครับผม บางคนก็ใช้ตะเกียงแอลกอฮอล์นะครับแต่ของผมใช้เป็นเตา เตาตัวนี้เป็นขดลวดทองแดงข้างในเป็นไอเดียของพี่หมูปิ้ง อยู่ในกลุ่มชมรมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำครับ นี่ครับผมก็ลนพลิกซ้ายพลิกขวาไปจนให้พลาสติกดูว่าพลาสติกเราอ่อนได้ที่แล้วปุ๊บ ไม่ลนจนมากเกินไปนะครับถ้างั้นจะทำให้พลาสติกเราไหม้และเกิดเป็นฟองอากาศก็ทำให้ชิ้นงานในส่วนนั้นเสียไปครับผม แล้วก็กดเหมือนเดิมครับ ก็หมุนใหม่ครับ หมุนให้หน้าให้กลึงให้หน้ามันได้จากนั้นเราก็มาใส่เครื่อง ด้านนู้นแล้วครับ ใช้ไฟลนนิดๆหนึ่งครับแล้วแต่เทคนิคของใครของมันนะครับ นี่ครับผมมันจะพองขึ้นมาเลยครับ โอเคครับขอจบคลิปการทำกระจกหน้ากระจกหลังไว้เพียงแค่นี้ครับผม ครับสวัสดีครับต่อไปก็เป็นการเดินน้ำยานะครับผมวิธีการเดินน้ำยากระจกหน้า กระจกหลังหรือฝาหน้าฝาหลังนะครับผม นี่ครับผม ฝาหน้าฝาหลังครับผม ตัวนี้จะมาประกบกับ นี่ครับผม ประกบแกนกลาง มีครับฝาหน้าฝาหลังนะครับผม อันนี้ฝานี่คือผมได้ตัดขอบ เอาไปแล้วนะครับผมทีนี้เราก็ใช้ลงต่อ แล้วเราก็วางทับไปที่ที่ตัวเหรียญ ครับผม เราก็ทำการจัดระเบียบของเหรียญให้ได้ กลางไม่เอียงไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับ งั้นเราก็ใช้ใบมีด ไว้สำหรับเดินน้ำยา รองไว้นะครับผม ทั้งด้านบนด้านล่าง ที่ตัวนี้อีกตัวครับตัวนี้เอาไว้สำหรับ ดันไว้ไม่ให้มีช่องไม่ให้มันช่องว่างปิดครับผม ครับ เพราะเวลาน้ำยาเดินไปถ้ามีช่องว่างปิดน้ำยามันจะไม่วิ่งไป เข้าที่ที่เราต้องการครับผมเราต้องใช้ตัวนี้ช่วยประคองไว้ครับ จะประมาณนี้ครับ ไปในวิธีการเดินก็คือ แล้วแต่นะครับแต่ผมใช้เป็นผู้กันครับ ในการเดินน้ำยา นี่ครับกันนี้เราก็จิ้มไป ยาจะวิ่งเองนะครับ สักสามรอบ เราก็ใช้กิ๊บ ของเรานะครับ หนีบตามไปเลยครับ ยามจะวิ่งไปเองครับ เรียบร้อยครับสำหรับคลิปการเดินน้ำยาฝาหน้าครับผม ครับสวัสดีครับต่อไปเราก็มาดูการเดินน้ำยาที่ฝาหลังนะครับผม พอทำความสะอาดไปเลยนะครับไม่มีฝุ่นนะครับ ไปแล้วก็เอาฝาประกบ ด้านหลัง ด้านหลังนี่การประกบฝาด้านหลังจะสำคัญหน่อยนะครับผมเพราะว่ามันต้องมีการ พลิกซ้ายพลิกขวาดู ว่า ขอบตรงกันหรือเปล่าครับผมถ้าไม่ตรงมันเอียงตรงนี้ เวลาเจียออกมามันจะ เห็นได้ชัดเลยว่าเออ กับฝาหน้าฝาหลังมันไม่ตรงกันเอียงทำให้ รูปพระของเราจะไม่สวยนะครับ นะครับผม ก็ค่อยๆพลิกมุมซ้ายมุมขวาดูครับผม หนีบไว้ก่อนนี่ครับ เช็คดู ฝาหน้าฝาหลังตรงกันไหม นะครับผม เช็คดูทุกมุมครับผม จากนั้นเราก็ทำมาเดิมเราก็ใช้ไอ้ ใบเลื่อย ทำที่ทำเป็นมีด รองเดินน้ำยาครับผม อันนี้ก็เป็นไอเดียของอาจารย์ต้นก็พี่นุชครับผมใน ชมรมเลี่ยมกับผ้าปฏิกกันน้ำนะครับผมไปเรื่อยตัวนี้ ขอขอบคุณท่านมากครับที่ว่าได้นำวิชาความรู้ต่างๆเอามาเผยแพร่ กันครับผม การเดินน้ำยา นี่ครับครับผมมันจะมีช่องว่าง อยู่ครับ ไปก็เหมือนเดิมครับผม เราก็เดินด้วยพู่กันเหมือนเดิมครับผม การเดินน้ำยาฝาด้านหลังเนี่ย เราพยายามอย่าให้น้ำยาวิ่งไปชนกันไว้ครับผมเพราะจะเกิดการ อั้นของอากาศและทำให้ให้พลาสติกมันเดือด น้ำยามันเดือดปุ๊บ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  นี่ครับ เรียบร้อยครับสำหรับการเดินน้ำยาฝาหลัง ต่อไปก็รอให้น้ำยาให้เสร็จตัวแล้วทำการเกลี่ยแต่งครับผมขอบคุณมากครับ